ใช่ ลูกน้องหนีจากล่าออกเมื่อล่ะ
เอียง ขับรถเองวะ
ไปขับรถเองมานี่
ดูหล่อติดเมีย
มีผู้ใดเหรอ
คนนัตตี้
ทำไมนัตตี้เป็นแบบนี้
นัตตี้ติดสาว
นัตตี้ติดสาวโอ้ยพี่น้องนี่ค่ะ
ว่ากันนี่
ไม่เองครับเองแล้วค่ะ
ขับรถตู้เอง มันไปเอารถตู้มันไปเอารถตู้คันสีขาวที่ว่าอุบัติเหตุนั่นแหละ คันขาวนั่นแหละ มันขับรถทัวร์ก็ได้คันใหญ่ไรคือรถทัวร์นี่ ขับไปเตรียมสนามกีฬา งานกีฬาสีโตเกียวพรุ่งนี้ ป้าเพิ่งเคยขับครั้งแรกกันนี่ เพิ่งเคยขับรถคันนี้ครั้งแรกซื้อมาไม่เคยขับเลย มีแต่มีแต่นัตตี้ขับ นัตตี้บอยูนัตตี้ไปเอารถ รถตู้สีขาว ขั้นนั้นมาจะตีอะไร ที่มันต่ำกวางอะนะ ต่ำกวางว่าน้ำซ้ำมาต่ำค้นอีกพี่น้อง ต่ำค้นมือหนักกัน ตำรวจจอดอยู่โรงพักจอดอยู่สามเดือน รถไฟจอดอยู่โรงพักสามเดือน เขาใส่ว่าได้บัดเดี๋ยวเขาเลยเขาเลยให้ไปเอาแล้วมึงว่านี่ก็เลยไปเอา เอารถเมื่อวานนี้ สนับสนุนลูกโตเกียวด้วยนะครับ บัตรหนึ่งใบหัวใจหนึ่งดวงนะครับกีฬาสีพรุ่งนี้แล้วนะครับ <coughs> ครูชินจังได้ฟังคลิปนี้แล้วมือแรงทะเบิงเด้อแรงมากกว่าบอทะเบิงเด้อ มือแรงอนุอนุมัติ เร็วมากรอบนี้ คอยบอกเลย ชินจังมือแรงเห็นบอลกับสีม่าน แลนกอดบอลตะพื้นตะพื้ ถ้าเบิ้งกันเป็นอย่างไรนี่ ไปรอในกลุ่มแล้วจ้ามาสัน โอเคฝากไปรอเด้อ ขบวนพาเหรดแห่ เริ่มขบวนแห่บ่ายสาม ขบวนพาเหรดพาเหรดออกบ่ายสามแล้วก็ แข่งกีฬาจนถึงประมาณสี่ทุ่มครับสี่ทุ่มน่าจะเสร็จ สี่ทุ่มน่าจะเสร็จพี่น้อง เร็วทุกรอบที่เข้าค่ะเขาบอก ช่วงหน้าฝนนี่ข่อยข่อยบ่ปล่อยให้ลูกๆค่ายเพลงโตเกียวข่อย เกิดเงินใส่เด้ข่อยก็ให้หาเงินหาแนวเฮ็ดคือเก่าหากิจกรรมเฮ็ดคือเก่า ช่วงหน้าฝนช่วง ฝนตกนี่ข่อยก็สิได้ พาเขาเฮ็ดเขาสร้างพาเขาหาแนวมาขาย สิได้เปิดร้านไก่ย่างให้เขาในช่วง ในช่วงหน้าฝนให้เขาขายไก่ย่าง อืม กำลังดิ่วไก่มาสิซื้อไก่มาจะปิ้งย่างขายหลังออฟฟิศ ผู้ใดขายได้เมื่อละหาไม่กับเมื่อไม่ละหาสิบบาท สมมติเรากับไรก็สามสิบบาทหาที่บาทเอาตัว ใครกับไม่น้องเห็ดเนาะ เออข่อยก็เลยว่า ข่อยก็เลยว่าเขาจะเปิดร้านไก่ย่างให้ ขายมือละสองร้อยตัวขายเบิร์ด อืม ไปหาซับไก่ไปหา ปิ้งไก่ แต่มือนี่เนี่ยแต่ว่ามืออื่นนี่เป็นกีฬาสีของค่ายเพลง น่าจะปลายเดือนหรือว่ากลางเดือนจะได้ขายปิ้งไก่ ศิลปินจะได้ขายไก่ย่าง นะครับไก่ย่างแบบว่า ตัวละไม่แพงไก่ย่างสูตรอร่อย ไก่ย่างสูตรเสียบ ร้านไก่ย่างโตเกียวไก่ย่างนะครับเป็นเป็นไก่ย่างแบบสูตร สูตรนุ่ม นะครับ ไก่ย่างสูตรนุ่ม สูตรอร่อย นะครับ อร่อยที่สุดในขอนแก่นผมดิวไว้แล้วดิวไก่ไว้แล้ว ดิวไก่ย่างไว้แล้ว เป็นไก่ย่างที่อร่อยที่สุดในขอนแก่นนะครับ แอดมินเข้มแข็งส่งลิงก์ไวมาก ผมเลือกมาแบบ นี้เลย ที่ผ่านมาซะอีหยัง ส่งลิงก์อะซ่า ขันมาบอกกับบ่ส่งอย่างสิ ขันบ่แจ้งเตือนขันบ่อันเออส่งลิงก์อะเด้ออย่างสิกับบ่ส่ง เป็นข้านเป็นหยังเป็นหยังเราก็เลย ข่อยก็ทยอยคัดออกข่อยสมัครใหม่ข่อยเอาคนใหม่มาเฮ็ด คนเก่ามันขาดปวด ขายไก่ย่างห่วงลูกชายอยู่ลีเดอร์ สิกินแซ่บนะ สิเปิดร้านไก่ย่างอยู่หน้าออฟฟิศ บ่ได้เป็นนั่งกินได้ซื้อกลับบ้าน ไก่ย่างซื้อกลับบ้าน เป็นฟิลซื้อกลับบ้าน กำลังดิ่วไก่อยู่ ดิ่วไก่ ไฟแดงอยู่ตอนนี้ไฟแดงอยู่ ข่อยเลยสร้อยบัดนี้โอ้เนาะ เงินคักว่ะ โอ้เลยสร้อยหาแดกดาวเลย โอ้ เรียกว่าอะไรดอกมันกายสร้อย ส่วน กลับรถดีกว่า ไก่ย่างยืนกิน เป็นตะมวนเนาะโตเกียวมิวสิกขายไก่ย่าง จากศิลปินหน้าขาวๆกลายเป็นศิลปินหน้าแร่ขายไก่ย่าง <laughs> ศิลปินหน้าขาวกลายเป็นศิลปินหน้าแร่ขายไก่ย่าง ผมก็ดิวมาจากไก่มูลมูลินนั่นแหละพี่น้องดิวมาจากสูตรกำลังขอขอสูตรเพื่อนจากไก่มูลละมุนลินแล้วมาเหียดพี่น้อง ไก่มูลละมุนริน โอเค เดี๋ยวขออนุญาตชาร์จแบตก่อนนะมาไลฟ์สดใหม่นะครับเดี๋ยวขอชาร์จแบตก่อนนะมาไลฟ์สดใหม่นะพี่น้องเด้อโอเค